เร็ว growth แล้วก็ได้กินเห็ด ทนโรคทนแล้งเห็ดมีสามชนิดเห็ดชนิดแรกคือเห็ดที่ขึ้นกับต้นไม้เป็นและต้นไม้ตายคือเห็ดหลินจือ เห็ดที่สองขึ้นกับต้นไม้ตายก็คือเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมขึ้นกับฟางแห้งคอนแห้ง เห็ดที่สามเห็ดไมโครซ่าขึ้นกับต้นไม้ต้องใส่เข้าไปคือเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดตับเต่านะเขาจะทำหน้าที่สามปีพี่น้องดูนะฮะในปีแรกเขาจะจัดการรากให้รากใหญ่ให้อวบให้แข็งแรงมีรากแขนงเยอะๆมีรากขาวเยอะดูดน้ำได้เยอะดูดอาหารได้เยอะอันที่สองเขาจะทำหน้าที่ปรุงปรุงอาหารช่วยย่อยช่วยอะไรเหมือนกับเรากิน เหมือนกับเรากินแลคโตบาซิลลัสกินนมเปรี้ยวเข้าไป อันที่สามเขาจะจัดการปีที่สองเขาจะจัดการดินดินไหนเป็นดินเขี้ยวดินเค็มเขาจะทอใหญ่ทอใหญ่ทอใหญ่ให้ดินบริเวณนั้นดี ต้นไม้คือประธานคือ host คือ house host คือบ้านคือ house คือผู้จัดการคือนายคือนายกคือนายกอบตคือพี่ชายคือพ่อคือแม่ของเห็ด เขาจะดูแลต้นไม้ต้นนี้สามปีพี่น้อง พอปีที่สามเขาจะเริ่มออกเห็ดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นมา เท่ากล้าเลยออกทุกปีออกทุกปีปีไหนออกมากปีน้อยมันก็น้อยหน่อยเฮ้ยเห็ดเพาะออกยังไงเห็ดเพาะเดือนเดือนเมษาเริ่มทอใหญ่ เริ่มทอใหญ่พอพฤษภาฝนหนักๆก็ขึ้น ก็ขึ้นทีนี้มีเห็ดอยู่สามเห็ดเห็ดเผาะเห็ดละโงก แล้วก็เห็ด เห็ดน้ำหมากก็จะขึ้นบริเวณนี้มากมายหลังจากนั้นก็จะได้กินเห็ด ความสุขก็จะเกิดต้นไม้ก็โตเร็วทนแรงทนแรงทนไฟ นะมันมันจะทำให้ระบบมันดีช่วยให้ต้นไม้โตเร็วฉะนั้นมันเป็นการลงทุนที่น้อยมาก ใครมีเห็ดก็เอาเห็ดมาใส่ใครไม่มีก็ไปหาแล้วอยู่ยังไงที่นี่ก็มีแคปซูลแคปซูลหนึ่งแคปซูลมีแสนเป็นแสนแสนสปอร์ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปถ้าปลูกแล้วก็เจาะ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 เอายัดลงไปแล้วมันก็จะโต เท่านี้เองพี่น้องก็จะเกิดความความสุขเกิดเอ่อโอกาสที่เราจะได้เห็นต้นไม้โต เร็ว